สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ราคาของ Bitcoin ทะยานขึ้นนะฮะ เจ็ดหมื่นสองพัน นะ ก็คือบวกขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะ โดยนะวันนี้ก็เกิดสุริยุปราคานะขึ้นมาพร้อมกับสุริยุปราคาเนอะเออถือว่าเป็นเรื่องดี ถือเป็นฤกษ์ดีนะเป็นฤกษ์ดีกับ Bitcoin แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับบางเรื่องนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสุริยุปราคาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะจริงๆมันก็เกิดขึ้นทุกปีนะฮะแต่ปัญหาก็คือว่าการเกิดแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเอ่อครั้งก่อนนะถ้าเกิดเราย้อนไปก่อนโควิดเนี่ยในปีหกสองเนี่ยนะมันเกิดสุริยุปราคาเนี่ยพาดผ่านเอเชียถึงสองครั้งนะฮะหลังจากนั้นมามันก็เป็นลางร้ายอ่ะนะผมเคยสอบย้อนเหมือนกันนะฮะย้อนไปในสมัยนู่นนะนะกรุงศรีอยุธยาที่ว่าโรคหาระบาดอะไรพวกนี้เราก็ย้อนเพราะว่าไอ้ระบบปฏิทินโลกเนี่ยมันสามารถย้อนกลับไปได้นะเราก็ไปดูเอ่อตอนที่เกิดโรคหาระบาดที่เมืองไทยเนี่ยก็เกิดสุริยุปราคาพาดผ่านประเทศไทยเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกครั้งที่สุริยุปราคาเกิดเนี่ยนะมันก็จะเป็นลางร้ายนะเป็นลางร้ายเนี่ยแต่นะการเกิดสุริยุปราคากับบิตคอยน์เนี่ยจะต่างกันคือลางร้ายบางอย่างแต่มันเป็นลางดีของบิตคอยน์เพราะว่าทุกครั้งนะที่เกิดสุริยุปราคาแล้วบิตคอยน์ทำให้วิ่งมันก็ขึ้นนะนะครั้งก่อนเนี่ยมันเกิดพาดผ่านอเมริกาในปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมฮะบิตคอยน์ขึ้นไป เก้าพันเปอร์เซ็นต์ นะครั้งนี้เนี่ยเกิดที่อเมริกาอีกรอบนะแล้วก็เกิดในปีที่บิตคอยน์เขาวิ่งด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันมันจะพุ่งไป เก้าพันเปอร์เซ็นต์ ไหมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่หลายคนก็ถามบอกว่าเอ๊ะเกิดสุริยุปราคาต้องไหว้ไหมไม่ต้องไปไหว้ครับ เออผมบอกเสมอว่าสุริยุปราคาเป็นแค่ลางคำว่าลางในที่นี้แปลว่าสิ่งนั้นไม่ได้โดนบันดาลนะสิ่งนั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งนั้นมันเป็นแค่ลางบอกเหตุมันก็เหมือนเอาง่ายๆจะเกิดสึนามินะจะเกิดสึนามิเนี่ยถามว่าเอ่อทุ่นลอยน้ำหรือสัญญาณเตือนภัยเนี่ยนะมันเป็นสึนามิไหมไม่ใช่มันเป็นเพียงแค่เครื่องหมายที่บอกให้รู้ว่าเนี่ยมันเกิดสึนามินะเออคุณไม่ต้องไปไหว้หรอกนะฮะอีกอย่างนึงเนี่ย คำว่าคาดนะคำว่าคาดนะบางคนไป สงสัยกับคำว่าคาดที่เกิดขึ้นในราศีมีนเนี่ยจะตกราศีมีนหรือไม่คำว่าคาดจริงๆคือราหูทับ ไอ้ราหูทับคนราศีมีนราศีกันมันทับมันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาหกหกแล้วไอ้ส่วนเรื่องการคาดในราศีเนี่ยมันก็เออผมก็มองอย่างนี้ คือมันคาดเป็นปกติเพราะราหูมันอยู่ตรงนั้นนะมันอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาหกหกแล้วมันก็คาดในราศีมีนอยู่เป็นปกติ นี่ประเด็นปัญหาก็คือว่าไม่ต้องไปตระหนกตกใจนะก็เพียงแค่ตั้งสตินะฮะไม่ต้องไปไหว้อะไรทั้งนั้นนะเออ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญตามที่คุณเห็นสมควรก็พอแล้วนะมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างที่บอกแหละมันเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะ เอ่อน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันคือแรงโน้มถ่วงใช่ไหมแต่การที่น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่ามันเกิดจากน้ำมันขึ้นมันลงแต่มันเกิดจากดวงจันทร์ใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันสุริยุปราคาเนี่ยในอดีตนะตั้งแต่อารยธรรมมายานะอารยธรรมอียิปต์นะอารยธรรมอินเดียมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็เชื่อกันในลักษณะที่มันเป็นลางร้ายทั้งนั้นน่ะนะไม่ใช่ลางดีนะถ้าคุณย้อนกลับไปเนี่ยเขาจะเชื่อเป็นลางร้ายนะแล้วมันก็เป็นลางร้ายอย่างนั้นจริงๆนะฮะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเกิดสุริยุปราคาแบบนี้แล้วคล้ายๆปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยเเราควรจะดีใจหรือเสียใจผมว่ามันอยู่ที่การตั้งสตินะแล้วพร้อมรับมือแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะฮะหลังบิตคอยน์ทำ halving แล้วเกิดสุริยุปราคาในอเมริกาอีกรอบเนี่ยแล้วเป็นปีเดียวกันกับปีหนึ่งเจ็ดในหลังจากนี้ก็คงจะเป็น bull run แท้ๆนะฮะก็ดูกันไปฮะแต่วันนี้บิตคอยน์ก็เปิดนะเปิดเรียกเปิดประตูดวงนะขึ้นไป เจ็ดหมื่นสองพัน นะทำให้เอาคอยหลายตัวขึ้นตามนี่ก็ถือว่ายินดีด้วยนะอีกอันนึงนะฮะตัว Bitcoin เองก็จะทำ halving จริงๆไอ้เรื่องการทำ halving เนี่ยจะทำวันไหนเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะอยู่ประมาณเนี้ยถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมันแล้วแต่ช่วงวันนะแต่เจ้านี้เขาบอกว่าวันที่สิบแปดนะอ่ะเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบวันนี้วันที่สิบแปดแล้วแต่ฮะแต่อีกประมาณสิบวันสิบกว่าวันอ่ะในเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะอันนี้ก็ Bitcoin ทำ halving แต่มันมีข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญฮะ และมันเป็นข่าวที่ทำให้ขึ้นด้วยนะก็คือสถาบันการเงินจีนหลายแห่งเนี่ยนะมายื่นขอ spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยนะแทนที่เขาจะยื่นนะใน จีนแผ่นดินใหญ่เขาก็ยื่นที่ฮ่องกงแทนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ฮะเพราะว่าเขากำลังจะหาหลุมหลบภัย อย่างที่บอกนะฮะว่า BlackRock เองเนี่ยเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเขาก็หาที่หลบภัยแล้วนะพวกเรานะฮะชุมชนคริปโตสายมูก็หาที่หลบภัยกันตามสมควรนะตามแต่ฐานานุรูปนะจะหลบภัยตรงไหนก็หลบนะฮะอย่างหลายคนก็แชร์มาว่าบิตคอยน์เนี่ยจะขึ้นไปเป็นเหรียญละหนึ่งล้านการขึ้นตรงนี้ไม่ได้ขึ้นเพราะ กลไกตลาดแต่เป็นการขึ้นเพราะว่าการพังพินาศของดอลลาร์บางคนก็ว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรฮะจริงๆเนี่ยไอ้ฟองสบู่นะที่เป็นหนี้อเมริกาเนี่ยมันพองโตซะจนน่ากลัวแต่ว่าก็ต้องดูกันไปว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่แต่ก็อย่าลืมนะฮะพระเสาร์เนี่ยนะเคยอยู่ในราศีสิงห์แล้วตรงข้ามราศีสิงห์คือราศีกุมเนี่ยในรอบสิบห้าปีครั้งก่อนมันเกิดไอ้วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะที่ครั้งนี้มันจะเกิดวิกฤตอะไรอ้าวมาลุ้นกันไปนะฮะประมาณนี้ส่วน Bitcoin นะเออหลัง Bitcoin ทำ halving แล้วเนี่ยราคาจะเป็นลักษณะไหนนะก็มีชุมคนในชุมชนนะคริปโตก็มองว่าน่าจะเป็น pattern เดียวกันในปี สองพันยี่สิบ ก็ทำทรงแบบนี้แหละก่อน Bitcoin ทำ halving ก็ขึ้นแบบนี้แหละฉะนั้นเนี่ย pattern นะในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ถ้าเป็นทรงแบบนี้เนี่ยราคาจะไปจบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คำว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น มีนัยสำคัญสำหรับ Luna Sea มากนะอย่าลืมนะคำพยากรณ์ของ เอ ไอ เนี่ย คุณไม่เชื่อผมก็ลองเชื่อ เอ ไอ ดูสักหน่อยแล้วกันนะ เอ ไอ เนี่ยก็บอกว่าถ้า Bitcoin ทำ halving แล้วราคา Bitcoin ไปถึงแสนห้าและมีแนวโน้มที่ดีเกิดขึ้นนะฮะกับ Luna Sea เนี่ยหรือข่าวดีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะมันจะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปถึงหนึ่งเซน นะหนึ่งเซนก็คือประมาณสามสิบเอ่อสามสิบหกสตางค์แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนถึงสิบเซนสิบเซนก็คือสามบาทนะสามบาทหกสตางค์ยังไงมันก็อยู่ระหว่างหนึ่งบาทนะนะตรงกลางนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกาๆดีอยู่พอสมควรนะก็ขอให้มันถึงแสนห้าเร็วๆอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญกับเรากับเรามากเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องของตัว วี เอ็กซ์ นะ วี เอ็กซ์ เนี่ย Exchange ในสิงคโปร์เนี่ยนะฮะเป็น Exchange ที่ไม่ต้อง เค วาย ซี เนี่ยเขาก็ประกาศนะที่จะเผานะเอ่อการ burn ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ burn ในลักษณะที่จะทำในธุรกรรมเป็นรายเดือนหรือเปล่าก็ทำเหมือน Binance นะนะฮะถามว่าเป็นเรื่องดีไม่เป็นเรื่องดีจริงๆเนี่ยเอ่อที่ เผาให้เราเนี่ยก็จะมีตัว Binance ใช่ไหมฮะ Binance เนี่ยยังคงเผาต่อเผาต่อไปและเผาต่อไปอีกนะเผาโดยก็ไม่รู้ว่าเผาไปทำไมแต่เผานะบางคนก็เผาซะจนมันไม่ขึ้นก็ยังเผาก็แปลกดีเหมือนกันเขาจะเผาจนกว่ามันจะถึงจุดที่ เอ่อที่เขาคิดว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่านะบางคนก็มองอย่างนั้นบางคนก็มองว่าเผาจนกว่าบิตคอยน์มันจะถึงหนึ่งแสน บางคนก็บอกว่าการเผาตรงนี้เนี่ยก็เพื่อเผาเพื่อรอนะเอ่อเอ่อลุ้นผลการเยียวยานะที่จะเกิดขึ้นหลังจากมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยบางคนก็มองว่ามีแนวคิดนะถ้าเกิดตัวอ่าลูน่าสองนะล้มนะพวก ดีแอป ต่างๆที่อยู่ในลูน่าสองก็อาจจะอพยพมาลูน่าซีแล้วลูน่าซีก็อาจจะตลาดแตกอีกครั้งหนึ่งไหมอันนี้ก็มองในลักษณะที่จะให้เขาเจ๊งแล้วของเราก็เจริญนะประมาณนั้นอีกอันนึงนะก็มองว่าถ้าเกิดนะฮะตัวเอ่อลูน่าสองจะต้องใช้หนี้นะเอ่อที่จะถูกค่าปรับและชดเชยกับผู้เสียหายแล้วมีการเรียกร้องเนี่ยก็คงใช้การเป๊กเพื่อเยียวยานะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งสารพัดที่จะลุ้นกันนะเออประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็คืออย่างที่บอกนะฮะว่าตราบใดที่คำพิพากษายังไม่ออกนะคำบังคับของศาลยังไม่ออกก็ต้องดูกันต่อไปว่าใบไอตัวของ Terraform Lab เองเนี่ยนะจะชดเชยความเสียหายตามคำพิพากษาไงคือผิดมันผิดอยู่แล้วนะเพราะว่าลูกขุนเขาชี้ว่าผิดแล้วใช่ไหมฮะแล้วต้องรับผิดด้วยศาลก็มีหน้าที่ที่จะต้องลงโทษนะแต่ศาลก็คงจะเอ่อปล่อยระยะเวลาคือยืดระยะเวลาให้หายใจหายคอนะให้การยืดระยะเวลาเนี่ยดันผ่าไปยืดหลังดาวพฤหัสเข้าทับ เข้าทับราศีพฤษภซึ่งเป็นตัวเหรียญลูน่าสองซะด้วย แต่หลายคนก็มองว่าอาจจะไม่ใช่ลูน่าสองก็ได้นะอาจจะเป็นดวงของลูน่าซีก็ได้ก็แล้วแต่แต่ที่นี่ที่แน่ๆเลยเนี่ยนะคือดวงของบริษัท Terraform Lab เองเนี่ยเกิดราศีเมษนะวินาศมาเป็นเงินก็ต้องดูหลังจากนี้เขาจะล้มละลายไหมแล้ว ดีแอป ทั้งหลายจะเข้ามาเอ่ออยู่ใน chain ของ Luna Sea เพราะว่า Luna Sea เป็นของชุมชนใช่ไหมฮะเพราะว่าตัวเวกัสเองก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับโดแล้วนะถ้าคุณไปดูข้อความกับเวกัสอย่างที่บอกเลยฮะ ถ้าเกิดเป็นผลดีเราก็เคลมทันทีนะ แต่ถ้าผลผลเสียเราก็จะประกาศว่าไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้ก็คือมุกนะ มุก มุกที่เราใช้อยู่นะ ก็ว่ากันไป เรามาดูนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องการ burn หรือการทำธุรกรรมในลักษณะ burn เนี่ย ตัว วี เอ็กซ์ เองเนี่ยก็เขาดาวอยู่นะฮะ ประมาณ ยี่สิบสอง วันเนี่ยก็จะทำดำเนินการเรื่องนี้ อันนี้ก็ดูกันไปสำหรับตัวโปรเจกต์การ burn นะนะ ผมก็มองว่าก็ยังดีนะ ก็เหมือนคล้ายๆว่าตัว Binance ก็ burn ใช่ไหม วี เอ็กซ์ ก็ burn นะ เอาช่วยกันเผานะ การเผาตรงนี้ก็คงจะ จนถึงจุดที่พอใจอ่ะ อ่ะ เอาว่ากันไป อีกอันนึงนะ จาวันเองซึ่งเป็นนักพยากรณ์นะ สายเทคนิคนะ ก็บอกว่าเนี่ย เออ ในทางเทคนิคนี้มันเป็น bull run แล้วนะ เออ สำหรับ Luna Sea นะ ก็ต้องดูไปว่าทางเทคนิคเป็น bull run แต่มันมีข่าวหนึ่งซึ่งสำคัญนะ มันเป็นข่าวของ Coinbase ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ศาลอุทธรณ์นะ ได้พิพากษาคดีของ Coinbase นะว่า เอ่อ คำตัดสินนะ ก็บอกว่าการซื้อขายในตลาดรองเนี่ยไม่ใช่หลักทรัพย์นะ ในกระดานของ Coinbase ก็แปลว่า Coinbase ชนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ เออ นะ การซื้ออะไรก็ช่างอะนะ ที่ไม่ใช่ชาวอเมริกันนี่ แพ้หมดนะ แต่การซื้อนะ อะไรก็ช่างที่เป็นชาวอเมริกา อเมริกันเนี่ย ท่านชนะหมดนะ เอ็ก เอ่อ Ripple ก็ชนะใช่ไหม Ripple ก็ชนะ Coinbase ก็ชนะนะ ก็ต้องดูตัว Binance น่ะนะ จะรอดไหม ปัญหาก็คือว่าอะไรที่ไม่ใช่ไทย เออ ไม่ใช่อเมริกันก็แพ้เป็นเรื่องธรรมดานะ มันก็อยู่ศาลเขาเนาะ ประเด็นปัญหาอย่างที่บอกแหละ ขนาด TikTok เองเนี่ยนะ บอกว่าเป็นสัญชาติสิงคโปร์นะ ก็ ก็โบยว่าเป็นจีนเสมอนะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ ที่ก็ดูดูกันไป แต่ที่แน่ๆเนี่ย การที่ศาลออกมาอย่างนี้ Coinbase นี่ก็เป็นบวกนะ แล้วก็ทำให้ข่าวนี้เนี่ย ทำให้ตลาดบวกด้วยเป็นเรื่องถัดมานะ เออ ก็ดูกันไปนะฮะ อย่างที่บอกนะฮะว่าสุริยุปราคาเนี่ยมันเกิดในคืนวันที่แปดของเรา แต่มันเป็นเช้า เออ มันเป็นคืน มัน มันเป็นเช้าวันที่เก้าอ่ะ คือวันที่เก้านั่นแหละนะ คือมันเกิดประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่ ยี่สิบสี่ นะ ยี่ เอ่อ ยี่สิบสี่ทุ่มอะนะฮะ ยี่สิบสองนาฬิกา ลากยาวไปถึงตีหนึ่งนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าบ้านเราเนี่ย ฝั่งเขามันก็เป็นตอนกลางวันใช่ไหม แต่ของเรามันเป็นกลางคืน ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสได้ดูก็ไม่ต้องไปดูหรอกฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรานะ แต่มันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หลายคนก็อยากเห็น แต่ถ้าเกิดมันในเมืองไทยเนี่ย คนโบราณถ้าคุณไปดูนะ เอ่อ ในอารยธรรมเนี่ยนะ ระดับเมโสโปเตเมีย ระดับ เอ่อ มายาเนี่ยเขาจะตีอะไรไล่นะ สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ย มันเคยเกิดสุริยุปราคาขึ้นในเมืองไทย สมัยนั้นเนี่ยผมจำได้เลยนะ ชาวบ้านเนี่ยจะเอาฝาไอ้ฝาโอ่งน้ำมาตีไล่ นะคนโบราณเขาเชื่อว่าหลังจากนั้นมันจะเกิดโรคระบาดนะเอออันนี้เขาก็เลยหรือภัยพิบัติในลักษณะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันก็เกิดจริงๆนะฮะพอมันเกิดจริงๆเนี่ยคนก็เลยเชื่อไอ้ความเชื่อเนี้ยมันมา เจ็ดพัน ปีแล้วนะมันไม่ได้เพิ่งจะมาเชื่อแล้วเราไม่ใช่มามูนะเออซึ่งฝรั่งเองเนี่ยเขามองว่าการเกิดสุริยุปราคาในรอบนี้ต่างจากรอบอื่น รอบนี้เนี่ยไอ้พวกสายมูที่อยู่อเมริกาเขาบอกว่ามันจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตทางการเงินวิกฤตธนาคารวิกฤตระบบสวิฟนะแต่ตอนนี้เนี่ยตัว Ripple เองเนี่ยก็ออกมาที่จะสร้าง stable coin แล้วก็จะแก้ปัญหาระบบ สวิฟ ถ้าเกิดมันมีการล่มกันจริงๆส่วนจีนเองเนี่ยก็ลุมซื้อทองนะ ผมว่านะเจ้าเนี่ยเขาเห็นอะไรเยอะนะเราเนี่ยเอ่อไม่ได้ฟังไม่ได้ตามข่าวบางทีเนี่ยเราอาจจะเหมือนสมัยวิกฤตต้มยำกุ้งอ่ะคนที่รู้นะฮะว่าจะมีเอ่อการตัดหรือการหลุดเป๊กนะที่เราตั้งกันไว้เนี่ยที่บอกว่าให้หนึ่งดอลลาร์ต่อยี่สิบห้าบาทในสมัยนั้นมีคนวงในรู้ คนวงนอกอย่างพวกเราไม่รู้ใช่ไหมฮะพอไม่รู้ปั๊บมันก็เกิดภัยพิบัติฉะนั้นนี่ผมว่าการกระทำของ BlackRock ก็ดีนะการกระทำของจีนก็ดีการกระทำของเอ่อกองทุนต่างๆที่อยู่ในจีนก็ดีเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มรู้ระแคะระคายอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ นะฮะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเนี่ยเอ่อที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการหลบภัยที่ดีแล้วก็ต้องรอดูอย่างที่มีคนแชร์นะคำพูดหลายๆคนออกมาว่าเนี่ยราคาของ Bitcoin จะขึ้นไปล้านเนี่ยไม่ได้เกิดเพราะ Market Cap อะไรเลยนะเกิดจากการเสื่อมค่าของดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเองมันก็เหมือนบางประเทศที่เงินเฟ้อมันหนักๆมันจะทำให้ตัว Bitcoin ราคามันไปไกลเลยนะถ้าเกิดคุณไปดูเนี่ยอย่างกตุรกีก็ดีในประเทศที่เอ่อมีอัตราแลกเปลี่ยนเงินแบบเงินเฟ้อหนักๆเนี่ย Bitcoin มันไปไกลสุดขอบจักรวาลแล้ว อันนี้มันก็อาจจะเป็นผลก็ได้นะเหมือนคล้ายๆว่าตอนที่เอ่อเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยนะไอตอนนั้นเนี่ยเราใครที่หนีไปดอลลาร์ได้ใช่ไหมกลับมานี่ก็รวยเลยเพราะอะไรเพราะว่าจากยี่สิบห้าเนี่ยนะฮะไปห้าสิบนี่มันเท่าหนึ่งเลยนะคุณจะได้เงินเนี่ยเพิ่มอีกเท่าหนึ่งอันนี้ก็ว่ากันไปนะเอออันนี้อาจจะเป็นลางบอกเหตุที่กำลังจะมานะฮะก็ดูกันไปแล้วก็ไปผ่าอเมริกาเหมือนเดิมด้วยส่วน ซี อี โอ ของ Ripple เองก็คาดการณ์มูลค่าตลาดคริปโตเนี่ยจะโตขึ้นสองเท่านะเป็นห้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปีนี้เออนี่มองมองมองภาพใหญ่นะฮะ วันนี้เองเนี่ยนะ ผมก็ให้นะเอ่อวิธีการดูเกณฑ์โชคนะแบบง่ายๆจริงๆเนี่ยบางคนมักจะสับสนว่าไอ้คำว่าเกณฑ์โชคคืออะไร ส่วนใหญ่เนี่ยไปยึดติดกับคำว่าถูกหวย ไม่ใช่นะฮะคำว่าเกณฑ์โชคเนี่ยมันคือเกณฑ์ข้างฝ่ายดีหมายความว่าบุญเก่าที่ทำมาในชาตินั้นอาจจะให้ผล มันสนับสนุนอะไรบ้างจริงๆผมใช้เกณฑ์นี้เนี่ยเหมือนแก้วสารพัดนึกนะเกณฑ์พวกนี้เนี่ยคุณอยากจะทำอะไรให้ทำนะเวลาที่มีเกณฑ์โชคใหญ่ ถ้าคุณมีเกณฑ์โชคเนี่ยนะฮะดาวประกบกันไม่น้อยกว่าสี่คู่ขึ้นไปเนี่ยนะมันยอดประเสริฐคือคุณจะทำอะไรให้ดูวันที่คุณมีเกณฑ์โชคมันจะประสบความสำเร็จผมเคยใช้วิธีนี้ในการซื้อนะลอตโต้นะอ่า Powerball นะอ่าซื้อหวยนะสอบนะสอบทุกสนามสอบครั้งเดียวหมดนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้เกณฑ์โชคตรงนี้เนี่ย มันมันเป็นแก้วสารพัดนึกจริงๆนะแล้วเราสามารถเอาไว้ดูตัวเองนะเลิกเลิกเลิกจะดีไม่ดีไม่ต้องไปดูไอ้เลิกนะที่มันเป็นเลิกทั่วไปดูดวงตัวเองนะเอาดวงตัวเองเนี่ยมาดูนะว่าเอ้ยเรามีดวงโชคช่วงไหนนะเออคุณจะขายที่ขายบ้านขายรถคุณจะสมัครงานนะคุณจะสอบแข่งขันคุณมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะเออคุณจะเทรดหุ้นเทรดคริปโตคุณจะซื้อหวยคุณควรซื้อหวยวันไหนนะคุณก็ไปดูเกณฑ์นี้เป็นวิธีการง่ายๆพยายามดูและศึกษาให้เข้าใจบางคนก็ชอบบอกว่าไม่เข้าใจมาถามผมไม่ให้ถามนะถ้ามาถามคุณต้องไปต่อคิวดูดวงเอาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผิดกฎนะจะมาแอบถามหลังไมค์ไม่ได้นะอันเนี้ยต้องไป ต่อคิวนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากต่อคิวเนี่ยผมก็ให้วิธีการดูแล้วนะถือว่าบอกละเอียดนะก็ค่อยๆศึกษาผมเข้าใจว่าคุณไม่ใช่หมอดูมืออาชีพแต่ผมสอนง่ายที่สุดแล้วนะเอ่อไม่ต้องไปดูความเป็นเจ้าเรือนไม่ต้องไปดูมาตรฐานดวงดาวอะไรอะแค่จับคู่ให้ได้สี่คู่ คือบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยสี่คู่แล้วไม่ได้เนี่ยไม่แปลกเพราะดาวบางดวงมันเป็นประเป็นนิดในนวาง นะบางทีมันตำแหน่งเสียพอมันเสียมันจะถือว่าฟาวในคู่นั้นพยายามดูให้มันสี่คู่อัพขึ้นไปอะนะสี่คู่นะคือเกินสี่คู่มันยอดประเสริฐมันได้คู่ละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องรวมให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะได้แน่นะอันเนี้ยใช้ได้ทุกอย่างนะเป็นถือว่าเป็นแก้วสารพัดนึกผมก็ใช้เกณฑ์นี้ตลอดนะอ่าว่ากันไปสำหรับเรื่องนั้นแต่อีกเรื่องนึงฮะอย่างที่บอกฮะว่าเนี่ยช่วงนี้มันมีวาฬขยับนะเออคริปโตสยามเองเนี่ยเขาก็ลงว่าเนี่ยนะมีบิตคอยน์ที่เก็บไว้ในตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ย พูดบ่อยมากนะแล้วมันก็ขยับกันบ่อยมากนะขยับ สี่พัน บิตคอยน์บ้างนะคือจริงๆผมจะบอกงี้ถ้าย้อนไปในปี สองพันสิบสาม เนี่ยไอ้บิตไอ้ สี่พัน บิตคอยน์เนี่ยอาจจะใช้เงินนิดเดียว แต่มักเนี่ยจะเอามาพูดในช่วงนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมีมูลค่าเยอะพอเขาขยับทีเขากลายเป็นวาฬ นะฮะผมก็เลยให้ข้อคิดอย่างนี้คือนักเศรษฐศาสตร์ระดับรางวัลโนเบลเนี่ยนะหรือคุณซีแซดเนี่ยจะพูดเหมือนกันเลยฮะเนี่ย การลงทุนเป็นเกมระยะยาวนะคุณซีแซดก็บอกว่าถ้าคุณถือไม่ได้คุณก็รวยไม่ได้นะทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นฮะเออก็คือตัวอย่างง่ายๆเลยคือถ้าเกิดเราไปดูตัวอย่างมากมายเนี่ยคนที่ร่ำรวยเปลี่ยนชีวิตเนี่ยนะฮะแล้วเราก็มักจะไปเรียกเขาว่าเป็นวาฬเป็นวาฬเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาอาจจะไม่ใช่วาฬหรอกเขาอาจจะจ๊อกกระดอยเหมือนเราเนี่ยนะเออเป็นพวกไม่ได้มีเงินถุงเงินถังหรอกนะเป็นคนจ๊อกกระดอยอย่างเราเนี่ยแล้วถือนะคืออย่างที่บอกไงพลังอันยิ่งใหญ่ของรายย่อยเนี่ยคืออดทน ไม่มีพลังอันยิ่งใหญ่ไหนจะชนะเขาได้เพราะเราไม่มีเงินถุงเงินถัง นะฉะนั้นเนี่ยพลังยิ่งใหญ่ของรายย่อยคือความอดทนและและเวลา นั่นแหละคือสิ่งที่คุณซีแซดกำลังจะสื่อเพราะเขาก็มาจากตรงนั้นเขามาจากจุดที่ไม่มีมาจนมี ผมก็เลยบอกไงว่าอยากจะเป็นอย่างเขาเราต้องอดทนอย่างเขาให้ได้นะอ่าทำไมเขากลายเป็นวาฬเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ใช่วาฬเขาอาจจะจ๊อกกระดอยเหมือนเรานี่แหละนะก็คือไม่ได้รวยนะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเราก็ต้องอดทนความอดทนของเรานี่แหละจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แต่ปัญหาก็คือเราจะอดทนยังไงไปให้ได้อย่างเขาแต่ผมมองเลยนะ ไอ้เมื่อก่อนเนี่ยเขารอกันสิบปีแต่ผมมองว่า ช่วงหลังเนี่ยจะไม่ถึงสิบปีละอาจจะแค่ สามถึงสี่ ปีแต่ไม่เกินห้าปีเพราะเมื่อก่อนเนี่ย Exchange มันไม่มีคนเทรดมันไม่เยอะขนาดนี้นะการเติบโตมันไม่เติบโตไม่เยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะกระดานเทรดก็มากคนก็เข้าตลาดเยอะอ่ากฎหมายเปิดช่องนะกองทุนเข้าฉะนั้นเนี่ยความเติบโตเนี่ยคุณไม่ต้องรอถึงสิบปีอย่างเขานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็คำพูดนี้ไม่ได้เกิดเพียงแค่ เจ้าของ Exchange คือถ้าเกิดออกจากคุณ ซี แซด เนี่ยนะคุณก็จะบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแหละเพราะเจ้าของกระดานเขาเป็นคนพูดเขาก็อยากให้คุณถือนะเพราะเขาได้ประโยชน์แต่เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดคนเดียวมันเป็นคำพูดของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลเขาก็พูดนะฉะนั้นเราก็ฟังฟังเขาหน่อย อ่าอย่างที่บอกนะฮะเอ่อ วันนี้เองเนี่ยก็คงมีข่าวอัปเดตประมาณนี้นะส่วนสุริยุปราคาเนี่ยผมก็มองอย่างนี้ว่า มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะบางคนก็มาถามต้องไหว้ไหมผมก็บอกไม่ต้องไหว้นะไม่ต้องทำอะไรเลยฮะใช้ชีวิตปกติธรรมชาติธรรมดานะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยเอาไว้ให้กับตัวเองแล้วนะก็คืออะไรนะคือหนึ่งคุณถือคริปโตอยู่แล้วคุณถือบิตคอยน์คุณถือเหรียญอยู่แล้วนะคุณสร้างเหตุปัจจัยไว้แล้วตอนนี้คุณรอรับผลอย่างเดียวนะเพียงแค่อดทนนะเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็คิดบวกนะอย่างที่บอกนะฮะการเทรดคริปโตเหมือนคนนั่งรถเมล์มันจะมีภาพหนึ่งที่ผมเคยให้คุณดูก็คือคนที่นั่งรถเมล์ตลอดทางเนี่ยมองแต่หน้าผาเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรเลยอันนี้คือคนคิดลบตลอดเส้นทางการลงทุนคุณจะมีแต่ความทุกข์ฮะ แต่อีกคนนึงเนี่ยเขามองเห็นทิวทัศน์อีกฝั่งหนึ่งเหมือนคนนั่งรถเมล์นะอีกฝั่งหนึ่งมองเห็นแต่กำแพงตรงหน้าผาอีกคนนึงมองเห็นทิวทัศน์ มันคือคนที่อยู่บนเส้นทางเดียวกันคือเส้นทางนักลงทุนเนี่ยนะฮะแต่มีมุมมองเชิงบวกคนที่มีมุมมองบวกเนี่ยนะไม่ค่อยทุกข์ นะแต่คนที่มีมองลบเนี่ยคุณจะลบไปทุกอย่างเลยตลอดทางคุณจะมีแต่ความทุกข์ความระทมใจไม่มีความสุขในชีวิตเลยในการลงทุนแล้วคุณก็จะคิดลบไปอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ที่คุณมองบวกเนี่ยคุณก็จะมีกำลังใจหนึ่งคุณมีความหวังสองนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันสามผมเชื่อว่าใครที่อยู่มาตั้งแต่ตลาดหมีรอบที่แล้วมาจนถึงวันนี้เนี่ยคุณเห็นพอร์ตคุณโตในรอบอ่าในเดือนกุมภาเนี่ยคุณก็ชื่นใจแล้วแสดงว่าสิ่งที่คุณรอคอยมาเนี่ยนะประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งส่วนนะอีกเก้าส่วนเนี่ยเพียงแค่รอนะรอดูว่าเนี่ยไอ้บรรดากองทุนมันเข้าเนี่ยมันจะหอบหิ้วบรรดาเหรียญทั้งหลายเนี่ยให้ขึ้นไปได้เท่าไหร่นะนี่ก็เป็นคลิปนะครับประจำวันนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดี